สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้เรามาวิเคราะห์ข่าวของ สาวพราวเสน่ห์บ้างนะครับ แพรวพราวแสงทองนะ แพรวพราวเขาเป็นสาวที่มีเสน่ห์มากเลยนะแล้วก็เป็น ผู้หญิงที่ หนุ่มๆเห็นแล้วก็ รู้สึกอยากจะจีบเธอคนนี้นะก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> เธอคงมีเสน่ห์จริงๆนะครับ หลายคนชื่นชอบเธอนะจากผลงานแล้วก็อันนี้เราไม่พูดถึงเรื่องส่วนตัวเนาะกับข่าวคราวดราม่าที่ผ่านมา คือปีใหม่แล้ว ทุกคนก็พร้อมที่จะปรับตัวเองทุกคนก็พร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ในปีเก่าเริ่มต้นปีใหม่นะครับแต่ถามว่าถ้าพูดถึงเรื่องของกระแสเรตติ้งเนี่ย แพรวพราวแสงทองเนี่ยไม่ธรรมดานะเรตติ้งดีมาตลอดนะครับเรตติ้งแรงเรียกได้ว่าคู่นี้เนี่ยเคมีลงตัว แพรวพราวแสงทองกับซันวงศธร หลายคนรู้จักซันวงศธรแล้วเนาะ ซันวงศธรเป็นพระเอกลิเกนะครับที่โด่งดังมากๆเลยนะแล้วก็ มาจิ้นกับแพรวพราวแสงทองนะครับประเดิมปีใหม่ 2025 ไปเลยเนาะปรากฏว่าเจ้าภาพเนี่ย เขาเห็นความน่ารัก โชว์เข้าคู่ลงตัวเลยจ้างงานคู่แบบรัวๆงานคู่นะครับออกงานต่างๆเนาะก็จ้างกันไปพอเห็นความน่ารักแล้วก็สามารถที่จะเรียกกระแสเรียกชัตเตอร์ได้แบบรัวๆเลย ถือว่าสุดยอดมากๆในคอนเซปต์หมอลำซิ่ง and ลิเก หมอลำซิ่งและลิเกนะครับสนุกบันเทิงครบรส entertainment จัดเต็มได้กลุ่มแฟนคลับขยายกว้างกว่าเดิมมีทั้งแฟนคลับคนที่ชอบลิเกแฟนคลับที่ชอบหมอลำเป็นทุนเดิมอยู่แล้วจะได้แฟนคลับเป็นลิเกมากขึ้นนะครับคนที่รักลิเกรักหมอลำก็รวมตัวกันได้เพราะว่าคล้ายๆกัน การแสดงศาสตร์ศิลป์เหมือนกันนะครับเพียงแต่อารมณ์การถ่ายทอดคนละแบบกันเนาะแต่ว่า ความรักความเป็นพี่เป็นน้องนะครับต่างวงต่างค่ายเนี่ยมันอยู่ที่การพูดคุยกันถ้าถูกคอถูกใจก็อยู่ด้วยกันได้เป็นเรื่องธรรมดานะครับเรื่องงานเป็นเรื่องธรรมดาเนาะในคอนเซปต์หมอลำซิ่งกับลิเกเนี่ยคือความสนุกบันเทิงครบรสได้กลุ่มแฟนๆคือขยายกว้างกว่าเดิมเลยที่แน่นะครับแพรวกับซันเนี่ย ไม่ได้มุ่งแต่รับงานคู่เท่านั้น บอกเลยนะครับว่าไม่ได้มุ่งแต่รับงานคู่แต่ งานบุญงานช่วยเหลือ งานกุศลนะครับผู้อื่นก็ไม่ลืมเช่นกัน เรียกได้ว่าทำอย่างตั้งใจทำนะก็มีกระแสข่าวเนี่ยในทางที่บวกและลบ ไอ้กระแสที่ลบเนี่ยก็คือมาจากอคติล้วนๆจากปีเก่าที่ผ่านมาว่าแพรวพราวเนี่ยเลี้ยงหนุ่ม นะครับแล้วก็ อย่างน้องซันวงศธรเนี่ย เป็นแมงดาอะไรประมาณนี้คือข่าวลบๆเนี่ยมันมีเยอะนะเกี่ยวกับวงการหมอลำเนี่ยก็คืออยากให้ทุกท่านเนี่ยประเมินเอาแล้วก็คัดกรองเอาแต่ข่าวดีๆนะครับอะไรที่เป็นกระแสในด้านลบของศิลปินเนี่ย ก็ให้ใช้วิจารณญาณใช้ทัศนคติความคิดเอาว่าจะมองคนในแบบไหนมองศิลปินในทางแบบไหนนะครับเขาสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆนะครับเราก็ ยินดีกับสิ่งที่เขาได้สร้างนะครับยินดีกับความสำเร็จของเขายินดีกับความสุขของเขาไม่ใช่ว่าอาคติกับเขาจากปีเก่าแล้วก็เอามาเหมารวมในปีใหม่เห็นเขาทำอะไรก็ไปสกัดแข้งสกัดขาเขาอันนี้อดิวไม่เห็นด้วยเนาะเราให้กำลังใจกันดีกว่าเนาะพลังบวกดีที่สุดครับท่านผู้ชมพลังบวกกำลังใจดีที่สุดครับ ต่อให้เราจะรู้สึกตังหงิดตังหงิดเอ้ยมันยังไงวะมัน ไม่น่าเลยกับคนเก่าก็เปลี่ยนความคิดใหม่นะเพราะว่าเขาพอใจและมีความสุขกับการที่จะเดินออกมาจากชีวิตของผู้ชายคนนั้น นะครับต่างคนต่างมีหน้าที่ของตัวเองทุกคนนะครับเราต้องเคารพสิทธิ์การตัดสินใจซึ่งกันและกันฉะนั้นไม่มีใครผิดใครถูกนะครับอยู่ที่มุมมองของพวกเราว่าเราจะเลือกเสพ สาระแบบไหนนะครับสาระบันเทิงสาระความสุขแบบไหนเห็นการแสดงของเขาเห็นความสามารถของเขาก็ชื่นชมแล้วยิ้มตามอย่างมีความสุขนะครับคิดดีคิดบวกแล้วตัวเราเองเนี่ย จะไม่ทุกข์ร้อนไม่เดือดร้อนและตัวเราเองก็จะมีความสุขศิลปินก็ happy เราก็มีความสุขเมื่อศิลปิน happy ศิลปินก็จะมีกำลังใจในการผลิตผลงานที่ดีไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่ ไม่ได้หมายถึงแพรวๆอย่างเดียวนะครับทุกคนด้วยไม่ว่าจะเป็นบอยศิริชัยนกพงศกรทุกคนก็อยากจะได้กำลังใจ เราก็เป็นคนดูที่ดีเรามีการศึกษาเราเป็นผู้ที่เจริญแล้ว เราไม่อยากที่จะไปทับถมใครไม่อยากที่จะไปซ้ำเติมใครไม่อยากที่จะไป อคติหรือเหยียบย่ำใครถ้าเกิดเป็นลูกเป็นหลานเราบ้างล่ะเจอข่าวดราม่า นะบางคนเหยียบย่ำกันเมามันเลยนะครับไม่จบไม่สิ้น ทำไมล่ะครับชีวิตคนเขาจะเริ่มต้นใหม่ไม่ได้เลยเหรอ เขาจะเริ่มในปีใหม่ไม่ได้เลยเหรอนะฉะนั้นเราก็เสพผลงานเขา นะครับคือล่าสุดเนี่ยนะ ได้ข่าวมาว่าหนุ่มซันวงศธรนะครับ แล้วก็ สาวแพรวๆนะล่าสุดทั้งคู่ได้ข่าวแฟนคลับที่ป่วยมะเร็งโพสต์ว่าถึงจะป่วยแต่มีความสุขที่น้องทั้งสองแสดงร้องลำให้ได้ดูนะแพรวซันเลยไปหาพี่ FC คนนี้ถึงบ้านเลยนะล่าสุดนะครับแล้วก็พร้อมโพสต์ว่าพี่คนนี้ป่วยเป็นมะเร็งเป็นแฟนคลับแพรวกับซันหนูและน้องเห็นพี่เขาโพสต์ถึงเราว่าขอบคุณน้องทั้งสองที่ทำให้พี่มีความสุขทำให้พี่มีกำลังใจต่อสู้กับโรคร้ายเห็นไหมครับนะศิลปินก็มีผลกระทบต่อจิตใจคนดูเหมือนกันเห็นไหมทำให้ คนที่เป็นแฟนคลับเนี่ยได้รับอิทธิพลหรือรับแรงบันดาลใจมาจากศิลปินทำให้ แฟนคลับมีกำลังใจที่จะต่อสู้เขาเรียกว่า inspiration ที่ดีพอมีกำลังใจต่อสู้เห็นไหมครับอิทธิพลเหล่านี้จะทำให้คนที่ป่วยเนี่ยสามารถหายได้เลยนะ เหมือนคนที่ป่วยโรคซึมเศร้าอะครับคือหายได้เลยเพราะว่าได้รับความสุขได้รับเสียงเพลงเสียงร้อง มันสามารถรักษาและเป็นยาที่ดีมากๆเลยอันนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เลยนะบอกเลย นะครับแพรวพราวกับน้องซันมาให้กำลังใจ พี่ FC ท่านนี้นะถึงบ้านเลย ก็ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้พี่ขอให้พี่ยิ้มเยอะๆวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรยังไงก็ไม่รู้ขอให้พี่มีความสุขในทุกๆวันทานข้าวเยอะๆพักผ่อนเยอะๆนะแพรวและซันเป็นอีกหนึ่งพลังใจให้พี่สู้เด้อสู้ๆค่ะนี่คือ FC ที่ดีครับ FC ที่ดีจะไม่ทับถมศิลปินจะไม่ทำร้ายศิลปินจะชื่นชมและให้กำลังใจนะครับอะไรที่ผิดพลาดเป็นข้อติเตียนก็จะใช้คำพูดที่สุภาพนะครับสุภาพภาษาสุภาพภาษา แบบคนมีการศึกษาก็พูดกันนะไม่ใช่ภาษาหมาภาษาแมวนะภาษาคนเนี่ยแหละแต่ว่าให้ดูแบบมีมารยาทในการที่จะติเตียนเขาเวลาเขามารับฟังเขาก็อยากจะฟังเขาพูดจาดีเนาะเขาติติงเราปิดรูรั่วเราเราก็จะค่อยๆตบซ้ายตบขวาให้ตัวเราเนี่ยพัฒนาขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับนะ ต้องดูคนต้องสแกนให้ออกแล้วก็ต้อง ตีให้แตกด้วยว่าคนนี้เป็นคนอย่างไรนะครับต้องวิเคราะห์ให้เป็นนะอย่างแพรวๆเนี่ยเขาก็ผ่านเรื่องร้ายๆมาเยอะแล้วก็นะเป็นกำลังใจให้เขาดีกว่านะให้เขาสู้ต่อไปนะครับส่วนเรื่องของหนุ่มซันเนี่ย ก็มีหลายคนอันนี้ขอชี้แจงก่อนมีหลายคนบอกว่าหนุ่มซันเนี่ยเป็นแมงดามาเกาะแพรวๆแอดดิวบอกเลยนะครับว่าอย่าไปว่าเขาเป็นแมงดานะเขาก็เป็นคนเหมือนพวกเราแหละเขามีอาชีพบางครั้งเนี่ยการทำงานเขาเหนื่อยนะเขาก็ไม่อยากจะเจอคอมเมนต์ลบๆเขาอยากจะทำงานอย่างตั้งใจเพื่อครอบครัวของเขานะเพื่องานของเขาแต่บางท่านนะครับไม่ได้เหมารวมนะบางท่านก็ไปว่าหนุ่มซันเนี่ยไปเกาะแพรวๆเป็นแมงดาคือบางคนใช้คำพูดไม่ถูกต้องทำให้ศิลปินเนี่ย เกิดความน้อยใจเกิดความคิดที่แบบว่าเอ๊ะทำไมเราไปทำอะไรให้เขาถึงมาว่าแบบนี้เพราะว่าไอ้บางคนที่คอมเมนต์เนี่ยก็ไม่ได้ไปรู้จักกับศิลปินเลยนะไม่ได้ไปสนิทไม่ได้ไป อยู่กับเขา24ชั่วโมงอ่ะ จะไปตัดสินเขาทำไมอ่ะครับฉะนั้นอย่าไปตัดสินเขาว่าเขาเป็นแมงดาเป็นแมงนู่นแมงนี่นะ เรามองตัวเองก่อนที่จะไปตัดสินคนอื่นนะครับเอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนเขามีอาชีพเขาเป็นลิเกเขาเป็นนักร้องเขามีอาชีพก็หาเงินได้เลี้ยงดูครอบครัวได้เรายินดีกับเขาเราแสดงความยินดีกับเขาเพราะเราเป็นผู้เจริญแล้วอย่าไปว่าอย่าไปด่าเขาเป็นไอ้แมงนู่นไอ้แมงนี่เดี๋ยวจะเข้าลูกหลานตัวท่านเองไม่รู้ตัวจำไว้เลยนะครับอันนี้บอกไว้ก่อน ฮะ ก็คือทางแฟนคลับเนี่ยเขาก็อวยพรเนาะขอให้ พี่ซันพี่แปลมีความสุขทุกวันทานข้าวเยอะๆเนี่ยเป็นแฟนคลับที่ดีแฟนคลับที่น่ารักนะครับถ้าเกิดเราเป็นศิลปินสมมติแอดดิวเป็นศิลปินเนี่ยแอดดิวเห็นแฟนคลับแบบเนี้ยโอ้ยรักตายเลยนะรักตายเลยครับท่านผู้ชมรวมถึงท่านผู้ชมด้วยถ้าเกิดเป็นศิลปินถ้าเกิดเจอแฟนคลับแบบเนี้ยคือรักตายเลยครับเพราะว่าอะไรเขาเป็นคนน่ารักนะเขาเป็นคนที่ เข้าใจมองคนนะเข้าใจโลกแล้วก็เข้าใจว่าตัวเองป่วยแล้วก็ได้อิทธิพลได้แรงบันดาลใจมาจากพี่แพรวพี่ซันนะครับเขาก็เลยกล่าวตรงนี้ให้ศิลปินเนี่ยรับรู้นะครับว่า ฉันกำลังป่วยนะแต่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพวกคุณพวกคุณช่วยฉันเนี่ยสามารถฟื้นคืนชีพได้นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปทำให้ศิลปินเนี่ยไปเยี่ยมศิลปินรักแล้วก็ รู้สึกมีกำลังใจในการต่อสู้นะเขาเรียกว่าแฟนคลับน้ำดีนะครับเราต้องรักษาแฟนคลับแบบนี้ไว้นะครับแล้วก็ศิลปินเองก็ต้องเป็นตัวอย่างให้ดี เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนด้วยนะครับ ก็ เราได้แบ่งส่วนหนึ่งในด้อม มามอบเป็นกำลังใจให้พี่นัทขอให้แฟนคลับที่สนับสนุนพวกเราได้บุญกุศลร่วมกันในครั้งนี้ด้วย แบบนี้แฟนๆอิ่มใจอิ่มบุญกันไปเลยนะครับนะก็คือคนที่ชื่อพี่นัทเนี่ยเป็นแฟนคลับก็คือคนที่ป่วยแหละ นะครับ ทางแพรวพราวเขาก็ส่งกำลังใจนะแล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในด้อมนะครับมามอบเป็นกำลังใจให้พี่นัทขอให้แฟนคลับที่สนับสนุนพวกเราได้บุญกุศลร่วมกัน น่ารักมากๆเลยนะครับแพรวเขาก็ให้ซองอะไรก็ไม่รู้นะไอ้ดิวก็ไม่แน่ใจนะครับ ซองเงินหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้อ่ะ นะครับก็มอบเงินช่วยเหลืออ่ะใช่ใช่ถ้าเป็นซองแบบนี้ก็เงินช่วยเหลือเนาะเขาเรียกเงินช่วยเหลือนะช่วยเหลือกันไปอ่ะโอเคเป็นกำลังใจให้กับแพรวพราวแสงทองแล้วก็หนุ่มซันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับที่ทำให้เราได้เห็นสิ่งดีๆเนาะ แล้วก็แฟนคลับเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์เยอะมากๆเลยว่ารักพระนางพระเอกมากๆเลยรักทั้งคู่สุดยอดเลยแม่แพรวน้องซัน นะรักแพรวซันรักทั้งสองคนเลยสวยหล่อใจบุญมากๆนะครับ ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่ผ่านมาเนาะของ แพรวพราวแสงทองนะครับกับซันนะก็ขอให้ ดำเนินชีวิตไปได้ด้วยดีนะคู่จิ้นสวยหล่อละมุนแห่งปีนะแพรวพราวแสงทองกับซันวงศธร <coughs> ก็ถือว่ากระแสแรงข้ามปีจริงๆแรงข้ามปีของแท้นะแฟนๆเขาก็แห่เชียร์ติดตามการแสดงคู่กันในทีมหมอลำลิเกแบบไม่แผ่วเลยเรียกว่า non-stop นะแพรวกับซันเนี่ยความสามารถล้นเหลือเลยร้องลำเล่นสไตล์หมอลำลิเกไม่รู้ว่าจะมีดราม่าหรือเปล่าเดี๋ยวแอดดิวพูดแบบนี้เดี๋ยวจะหาว่าดราม่าหรือเปล่าพูดไปอวยหรือเปล่าวะอวยศิลปินเกินไปหรือเปล่าบางคนอคติไง อคติกับแพรวพราวใช่ไหมอคติกับแพรวพราวใช่ไหมออนอคติว่าเมื่อก่อนแพรวพราวเนี่ยเขาเป็นแฟนคลับบิ๊กฟินแลนด์แล้วพอแพรวพราวเลิกกับบิ๊กปุ๊บอ่ะถามหน่อยมันเป็นเรื่องส่วนตัวเขาหรือเปล่า ถูกไหมออน มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเราไม่ควรก็ไปยุ่งใช่ไหมเราก็ต้องมองที่ผลงานของเขาในเมื่อเขาแยกทางออกไปแล้ว เราก็ดูที่ผลงานของปัจจุบันนะครับฉะนั้นอย่าดราม่าแอดดิวไม่ได้ดราม่านะแล้วก็ไม่ได้อวยศิลปินด้วย เราพูดตามความเป็นจริง เพราะว่าล่าสุดเนี่ยทั้งคู่คือแรงจริง ๆ แรงมากจากปีเก่าเข้าสู่ปีใหม่อย่างสวยงาม อะไรที่ไม่ดีก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปเลยนะ ก็คือมีเจ้าภาพจ้างงานต่อเนื่องเลย นะครับ เยอะนะ เห็นบอกมีงานคู่นะครับที่ไหนอีกมีโรงเหล้าแสงจันทร์พระราม 3ป่ะแล้วก็มี 17 มกราคมผับบ้านรหัสน้ำสมุทรปราการ 23 มกราคมอยุธยา รอสถานที่นะครับ 29 มกราคมระยองโอ้เต็มไปหมดเลย แล้วก็มีที่ไหนอีกอะเยอะมากๆเลยนะ ก็อดทนแล้วกัน อดทนอย่างเดียวครับ เชื่อว่าอดทนจะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ แล้วปีใหม่ที่เริ่มเดินหน้ากับสิ่งดีๆ และฟันฝ่าทุกสุข ก็ขอให้ไปพร้อมกับแฟนคลับเลยนะครับ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไปเนาะแล้วก็เริ่มใหม่ ในปี ที่ถึงนะครับ ก็คือปีนี้แหละถึงแล้วนี่หว่า <laughs> ก็คือปีนี้แหละเนาะปีนี้ก็คือเริ่มใหม่นะ รวมถึงท่านผู้ชมด้วย อะไรที่ไม่ดีก็ ทิ้งไปเหอะนะ ไม่ต้องไปสนใจปล่อยผ่าน ส่วนเรื่องคิวงานของแพรวพราวแสงทอง เราจะมา พูดกันนะครับ คิวงานแพรวพราวเนี่ยก็จะมีที่ บ้านสีแก้วเนาะผ่านไปแล้ว วันที่ 4 แล้วกัน 4 ทีมงานซ้อมคอนเสิร์ตใหม่ 5 ทีมงานซ้อมคอนเสิร์ตใหม่ 6 ทีมงานซ้อมคอนเสิร์ตใหม่ 7 8 นะครับ ถึง 8 ก็คือซ้อมงานไหว้ครูลิเกน้องซัน วันที่ 8 เนาะแล้วก็วันที่ 9 งานไหว้ครูลิเกน้องซัน วันที่ 10 ว่างครับผม 11 โรงงานคอนกรีตผสม เสร็จ VS คอนกรีตนะครับ EPAC ตำบลนนทรีอำเภอกบินบุรี จังหวัด ปราจีนบุรีนั่นเอง 12 วัดพระธาตุเชิงชุมบวรวิหารนะครับตำบลธาตุชุม นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ประทานโทษครับตำบลธาตุเชิงชุม อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร 13 โรงเหล้าแสงจันทร์พระราม 3 บอสกับซัน <laughs> สุดยอดครับ 14 กาชาดมุกดาหาร 15 จับฉลากปีใหม่ 16 งดรับงาน 17 ผับนะที่ไหนก็ไม่รู้นะไม่แน่ใจ 18 ตลาดมาบยางพรปะใช่ไหมฮะ 19 เตรียมงานกีฬา 20 จัดกีฬาสี 21 งดรับงาน อันนี้อดิวอ่านคร่าวๆเนาะ 22บ้านนาอ้อนะครับ 24 ศิลปินอีสานนะครับก็คือรวมตัวกัน 25บ้านกระบกหวานหรือเปล่า 26 บ้านบึงนาจาร 27 28 ว่าง 29 เจอกันที่ระยองนะครับ 30 ที่ว่าการอำเภอ วัดห้วยกระบือหรือเปล่า31ใช่ไหมฮะไม่แน่ใจนะประมาณนั้นแหละเนาะเดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังอีกทีแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณที่รับฟังหมอลำพาไปเพลินนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแพรวพราวด้วยเนาะให้แกเนี่ยได้เริ่มใหม่ให้เธอคนนี้ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในปีใหม่แล้วก็ทำสิ่งดีๆให้กับพี่น้องแฟนคลับเนาะเราเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเสมอแฟนคลับรวมถึงศิลปินที่ดีด้วยนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับขอบคุณที่ให้กำลังใจครับใครเห็นด้วยพิมพ์4มาแล้วกัน <laughs> สวัสดีครับ